เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับก็เป็นข่าวที่หลายท่านอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของพายุฤดูร้อนอันพึงจะเกิดขึ้นแต่ว่าในส่วนของภาคตะวันออกเรานั้นก็ยังคงเป็นภาวะที่อาจจะได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อย คือเรื่องสำคัญครับก็เรื่องคือกระแสลมและก็ฝนตก ถ้าฝนตก อะไรเกิดขึ้นศัตรูพืชครับนั่นก็คือในเรื่องของการระบาดของหนอน หนอนจะมีหลายชนิดวันนี้เราคงจะต้องนำเอาประเด็นเรื่องนี้มาพูดคุยกันนั่นก็คือในส่วนของการป้องกันกำจัดการสำรวจการป้องกันกำจัด ทีนี้มาดูประเด็นต่อมาว่ากระแสลมแรงกระแสลมแรงนั้นผมก็ได้แจ้งข่าวหลานล่วงหน้าแล้วนะครับว่า กระบวนการจัดการการค้ำยันการค้ำโยงนั้นเราจะต้องเร่งนิดนึงเฉพาะผลใหญ่ เป็นประเด็นที่เราต้องให้ความสำคัญเพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะ ไปพยากรณ์ได้ว่ามันจะเกิดหรือมันไม่เกิด นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของพี่น้องชาวสวนโดยเฉพาะเรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของกระแสลมเรื่องของแรงงาน ทีนี้มาดูในส่วนของข่าวสารที่เกี่ยวข้องหลายท่านอาจจะได้รับข่าวสารแล้วนะครับว่าจากการประเมินสถานการณ์ด้านการผลิตจากหน่วยงานจากหน่วยเศรษฐกิจบางส่วนเขาก็วิเคราะห์กันนะครับว่าปีนี้ผลผลิตทุเรียนในภาคตะวันออกเรานั้นได้รับอิทธิพลของความเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศผลผลิตก็หายไปเกือบ 50% แต่ประเด็นนั้นก็ ทำให้มูลค่าหรือราคาความต้องการนั้น เพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้น ในขณะเดียวกันในด้านของการทำธุรกิจ ผมได้อธิบายในส่วนของ คลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับว่า ในส่วนของผู้ประกอบการจากโรงเนี่ยจาก800โรงบรรจุมาเป็น 1,000 ล่าสุดสถิติครับไม่ทราบว่าจะ เสร็จสิ้นทันหรือไม่เป็น 1,200 โรงบรรจุหรือที่เราเรียกว่าโรง นั่นหมายความว่ากระแสความต้องการก็ยังคงสูงอยู่เพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝากว่าเราในฐานะที่เป็นชาวสวนเราต้องดูแล ตรงนี้คือผลผลิตของเราให้ดีที่สุด ในปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหามากมายโดยเฉพาะในข้อมูลที่ท่านได้รับ ข้อมูลที่ท่านได้รับนั้น เป็นข้อมูลที่บางครั้งนำมาปฏิบัติได้แต่บางครั้งเมื่อนำมาปฏิบัติแล้วเป็นความเสียหาย นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องอธิบายว่า ในส่วนของบางสาระเราอาจจะต้องเอาความจริงเหล่านี้มาพูดคุยกัน ให้เป็นที่เห็นภาพเป็นวิทยาศาสตร์เป็นเหตุผลเป็นเรื่องของความเข้าใจ คือในการทำทุเรียนในบางครั้งท่านก็บอกว่ามันต้องมีทั้ง โชคช่วยด้วยนะครับมีทั้งความรู้ และก็มีทั้งโชคช่วย เป็นเรื่องที่อาจจะอธิบายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทราบต่อไปครับว่าจากกรณีของการที่ทางราชการมีการประกาศ เกี่ยวกับเรื่องของฤดูกาล ของภาคตะวันออกในการประกาศการเก็บเกี่ยวซึ่งน่าจะเป็นประกาศของจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทุเรียนของเราในวันนี้ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญ หลายท่านอาจจะไม่เห็นด้วย หลายท่านอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีก็แล้วแต่มุมมองครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้สิ่งหนึ่งที่เราต้องทราบว่าถ้ามันเป็นกรณีกำหนดวันเวลาเก็บเกี่ยวเหล่านี้แล้วเนี่ย เรามีทุเรียนที่จะต้องเก็บเกี่ยวก่อนเราจะต้องทำอย่างไร ผมก็ต้องแจ้งล่วงหน้าเลยครับว่า กรณีที่เรามีทุเรียนเก็บเกี่ยวในเดือนมีนา ปลายเดือนเมษายนเนี่ย ท่านจะต้องไปในส่วนของหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องส่งตัวอย่างไปทำการตรวจเปอร์เซ็นต์แป้งเท่านั้นเองเราก็จะได้รับใบเหล่านั้นก็สามารถนำไปยืนยันผลต่อการจำหน่ายได้ รายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวผมจะได้นำมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบต่อไป บริหารส่วนตำบลที่อยู่ในพื้นที่ของท่านหรือว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ อย่างเช่น สำนักวิจัยศูนย์วิจัยหรือสถาบันการศึกษานะครับที่เคยรับตรวจอย่างเช่น ราชมงคลเกษตรกระทิงหรือว่าจะเป็นลำไพพันนีอันนี้ก็คือสถานที่เดิม เรามาดูปัญหาศัตรูพืชที่เป็นตัวสำคัญของทุเรียนในเวลานี้นะครับหลังจากที่ในหลายพื้นที่เนี่ยมีฝนตก เรามีทุเรียนที่ติดผลอ่อน ปัญหาใหญ่ก็คือเกิดการระบาดของหนอนซึ่งในส่วนของหนอนที่เราพบการระบาดซึ่งผมก็ได้ประกาศเตือนไปแล้วนะครับว่ามันมีทั้งหนอนบุ้ง มีทั้งหนอนหนังเหนียวมีทั้งหนอนเจาะผล และก็มีในหนอนหลายกลุ่มที่เข้ามากัดทำลาย ไถล่องเปลือกกัดขั้วและก็เจาะผล ประเด็นของเวลานี้เนื่องจากปีนี้เนี่ย เราไว้ผลทุเรียนเป็นกลุ่ม อันเนื่องมาจากเรามีปริมาณดอกที่ค่อนข้างจะน้อย ดังนั้น ขณะนี้เราพบว่า หนอนเจาะผลเริ่มมีการระบาดในหลายพื้นที่แล้วก็ขอให้ท่านไปสำรวจครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ผลติดกันลองไปแหวกไปแยกดูท่านจะเห็นเป็นจุดสีน้ำตาลบางท่านก็พบความเสียหายไปแล้วก็มี ในเรื่องนี้นะครับเราคงจะต้องดำเนินการ อย่างรวดเร็วคือไม่ได้ปล่อยไม่เช่นนั้นมันจะเป็นความเสียหายในลักษณะของการทำลายนั้นก็ต้องอธิบายง่ายๆว่าตัวผีเสื้อ เป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับไม่ใช่กลางวัน บินมาวางไข่ตามซอกผล หลังจากนั้น 3-5 วันเขาก็ฟักเป็นตัวและเมื่อเป็นตัวแล้วหนอนเหล่านั้นก็จะเข้าไปกินที่ผิวเปลือก กินผิวเปลือกแล้วก็เจาะเข้าไปในผล แค่กัดกินผิวเปลือกทุเรียนเราก็เสียหายแล้วนะครับนี่เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นในกรณีช่วงนี้จึงอยากจะให้ท่านสำรวจและต้องเข้าสู่กระบวนการควบคุม บางท่านบอกว่าหมอ ผมไม่รอหรอกเพราะรู้ว่าหมอประกาศว่าฝนตกหนอนจะมาผมก็จัดการแล้วอันนั้นเป็นเรื่องที่ถ้าเราจะพูดถึงในเชิง ชาวสวนเนี่ยเราถูกต้องครับแต่บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปฟังนักวิชาการเนี่ยบางครั้งเขาก็ต้องพูดในหลักการเพราะถ้าพูดผิดหลักการเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าถูกตำหนิต่อว่า เราคงจะไม่รอให้มีการระบาดพบแค่นิดเดียวหรือพบแค่เพียงเล็กน้อยเราก็จะต้องทำการกำจัด ประเด็นในเรื่องของเชิงเทคนิคนั้นผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า เวลาที่เราจะทำการควบคุม เราก็จะต้องนึกถึงสารเคมีมันต้องสารเคมีแล้วถึงเวลาตรงนี้ปล่อยให้เสียหายไม่ได้ ยกตัวอย่างกลุ่มสารเคมีที่ได้มีคำแนะนำออกมานะครับอย่างเช่น กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของอีบาเมกติน อีบาเมกตินเบนโทเอตได้ทั้งเพลี้ยได้ทั้งหนอนนะอันนี้จะเป็นแล้วแต่สูตร อย่างเช่นแจไนท์ก็จะเป็นอีบาเมกตินเบนโทเอตนี่คือกลุ่มแรก ซึ่งถือว่าใช้ได้ดีในการควบคุมทั้งแมลง ทั้งปากเคียดูดทั้งเพลี้ย ทั้งหนอน กลุ่มที่2ครับเป็นกลุ่มสารเคมีในการกำจัดแมลง เช่นไดอะซินอน โปรฟิโนฟอส ที่ผ่านมาเนี่ยเราพ่นยาเพี้ยไฟถามว่าได้หนอนไหมได้ครับ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะมีสารเคมีกลุ่มนี้คือไดอะซินอนมีโปรฟิโนฟอส เราก็ใช้ได้ ถ้าเราต้องการประสิทธิภาพให้เร็วขึ้นเพราะว่ามันมีการระบาดแล้ว เราก็จะบวกในส่วนของไซเปอร์เมทิลเข้าไป บางท่านบอกว่าไปบวกยาที่เขาไม่มีขายแล้วคืออันนั้นก็เลือดแล้วแต่พี่น้องเกษตรกรนะครับเราคงพูดไม่ได้หรอกมันเป็นเทคนิค กลุ่มต่อมาครับ เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะได้ผลดีคุมได้ระยะยาวแต่ต้นทุนนั้นอาจค่อนข้างจะสูงคือบางครั้งเนี่ยเราพ่นตัวนี้1ครั้งเท่ากับเราพ่นตัวอื่น3ครั้ง กลุ่มนี้ชื่อก็คือ Indoxacarb Indoxacarb สมมติว่าเราจะนึกถึงง่ายๆก็ให้นึกถึงอวตารของเจียไต หรือคอฟินาเฟอร์ คอฟินาเฟอร์ก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีผลในการควบคุมหนอนได้ดี มีผลการควบคุมระยะยาวนะครับ กลุ่มนี้ ต้นทุนก็อาจจะสูงแต่ เขาสามารถควบคุมในระยะยาวนะครับก็คือคอฟีนาเฟอร์อันนี้เป็นชื่อสามัญนะครับท่านก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดที่ร้านได้ ในกรณีที่เราแนะนำ ไม่ใช่แค่เพียงเท่านี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร เราเคยแนะนำในเรื่องของการควบคุมหนอนโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิล เช่นเอลาโปรติน เอลาโปรตินก็จะเป็นโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิล ก็สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหนอนต่างๆส่วนกรณีไซเปอร์ที่เราจะเพิ่มก็ให้ถึงบ็อกทิน บ็อกทินก็จะเป็นไซเปอร์เมทิลนะครับจากบริษัทเจียไต ในเรื่องของเทคนิคการพ่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับผมอธิบายอย่างนี้ว่ากรณีของหนอนเจาะผลหนอนบุ้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะหลบอยู่ภายในดังนั้นถ้าเป็นไปได้การพ่นในลักษณะตรงนี้เราอาจจะเริ่มปรับหัวแหลม พ่นไปที่กิ่งให้ปะทะไหลลงมาหรือพ่นให้ทั่วผลนั่นเป็นส่วนที่1ส่วนที่2หลังจากพ่นไปแล้วเราจะต้องติดตามผลหลังจากพ่นไปแล้ว3วัน เพราะว่าสารเคมีส่วนใหญ่ก็จะมีฤทธิ์ควบคุมอยู่ได้ถ้า3วันเราตรวจแล้วพบว่าเราสามารถควบคุมได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพ่นซ้ำแต่ถ้าเราควบคุมไม่ได้ในวันถัดไปวันที่4ที่5เราก็ต้องทำการพ่นซ้ำปัจจัยตัวต่อมานอกจากวิธีการพ่นปรับหัวให้แหลมพ่นให้ทั่วให้ปะทะกิ่งเรายังคงต้องสารเสริมประสิทธิภาพสารเสริมประสิทธิภาพมันก็จะมีพวก paraffin oil มี white oil นะครับมีในส่วนของ crop oil crop oil เช่น Super Action petroleum oil ถามว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดครับเพราะอะไรเพราะว่าทุเรียนอยู่ภายในทรงพุ่ม ไม่ได้โดนความร้อนความแห้งแล้งจากแสงแดดดังนั้นท่านไม่ต้องไปกังวลมากในเรื่องของ ปัจจุความร้อนเรื่องของความเป็นพิษ ต้องเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะอธิบายว่าการพ่นครั้งนี้ได้ทั้งหนอนบุ้งหนอนไถล่องเปลือกหนอนกินขั้วผลหนอนเจาะผล แล้วก็หนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ถ้าเป็นกลุ่มดูดซึม จะเป็นในส่วนของคอฟินาเฟอร์ อินด็อกซาคราบนะครับหรือจะเป็นโอเมโทเอตเป็นโปรฟิโนฟอส เราใช้ได้ทั้งสิ้น นี่เป็นประเด็นที่ต้องย้ำว่าพ่นครั้ง ไม่ใช่ศัตรูแค่ตัวเดียว สารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ สารเสริมประสิทธิภาพเหล่านี้ทำหน้าที่3อย่างครับ 1. ทำให้สารละอองเคมีเนี่ยมีน้ำหนัก ไปเกาะอยู่ที่เป้าหมาย เมื่อไปตกอยู่ที่เป้าหมายแล้วเขาจะทำให้สารเคมีนั้นแผ่กระจาย เป็น spreader นอกจากนี้สารเสริมประสิทธิภาพเหล่านี้จะไปป้องกันความร้อนแสงแดดที่เป็นรังสีอัลตราไวโอเลตที่จะมาทำลายฤทธิ์ของสารเคมีให้ไม่สามารถเข้ามาทำลายได้ ประโยชน์หลายอย่างแต่ถ้าเป็นในกลุ่มของ white oil จะมีส่วนเพิ่มขึ้นมาคือจะไปอุดรูเคลือบหรือรูหายใจของแมลงก็ทำให้แมลงหายใจไม่ได้เขาก็จะตายไปในที่สุด นี่คือสาระสำคัญที่อยากจะนำเรียนครับว่ามีเนื้อเยื่ออ่อนๆมีผลอ่อนมีฝนตกมีความชื้น หนอนจะระบาดรุนแรง เช่นเดียวกันกับในส่วนของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนถ้าพื้นที่ใดก็ตามที่ยังไม่มีฝนตกเกินครึ่งชั่วโมงติดต่อกัน2ครั้ง เราก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกำจัดหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนะครับมันเป็นการสิ้นเปลืองเขายังไม่ระบาดเขาจะระบาดได้ก็ต่อเมื่อพื้นที่นั้นมีฝนตกชุกจนกระทั่งดิน มีความเปื่อย แล้วก็ยุ่ย ตัวดักแด้ที่อยู่ใต้พื้นดินเมื่อได้รับน้ำได้รับความชื้นเขาจะเปื่อยตัวแล้วก็ออกมาเป็นผีเสื้อเมื่อออกมาเป็นผีเสื้อก็จะบินวางไข่ภายในเวลา5วันและเขาก็จะตายในที่สุดจึงย้ำว่าพื้นที่ใดก็ตามมีฝนตกเกินครึ่งชั่วโมงติดต่อกัน 2-3 ครั้ง หลังจากฝนหยุดตกภายในเวลา3วันท่านต้องพ่นกำจัดหนอนเจาะเมล็ดทันที และเมื่อพ่นจากครั้งสุดท้ายพ่นไปแล้วไม่มีฝนตกก็ไม่ต้องพ่นซ้ำนะครับนี่คือเทคนิคในการใช้สารเคมีอย่างประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ สาระของเรายังไม่หมดนะครับฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ทั้งที่เกิดจากศัตรูพืช และวิกฤตการณ์ดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวน จนทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิต ห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม TK5 เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง โดยการใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี อัตรา 10 ซีซีต่อต้น ต่อเดือนในไม้ผล และ 10 ซีซีต่อต้น ในกล้วยไข่ แก้วมังกร และมะละกอ ซึ่งจากการทดสอบประสิทธิภาพสามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้ 20%
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อแล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอน2000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอน2000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอน2000 สวนฉันก็ใช้ซีเนกอน2000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อกันได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราฟังสาระกันต่อเลยครับเรามาติดตามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนนั่นก็คือเรื่องของประกาศวันเก็บเกี่ยวทุเรียนของภาคตะวันออกในฤดูการผลิต 2567 คือถ้าเราจะพูดถึงปีการผลิตนะครับมันก็จะเป็นปี 2566/67 ซึ่งในเรื่องนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ย เราติดตาม ข้อมูลข่าวสารซึ่งก็ได้เป็นส่วนจากสมาคมทุเรียนไทย แล้วก็ได้ทราบต่อไปว่าน่าจะเป็นประกาศของจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับเพราะว่าฐานข้อมูลที่มานั้นจากกรมวิชาการเกษตร ในส่วนของวันเวลาการเก็บเกี่ยวอย่างเช่นทุเรียนพันธุ์กระดุม ก็จะทำการเก็บเกี่ยวได้โดยไม่ต้องมีการตรวจนั่นหมายถึงว่าวันที่ 15 เมษายน ปี 2567 โดยจะต้องมีเงื่อนไขคือมีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งไม่น้อยกว่า 27% อันนี้คือกระดุมในส่วนของทุเรียนพันธุ์ชะนีนะครับทุเรียนพันธุ์ชะนีนั้นก็ได้กำหนดไว้วันเก็บเกี่ยวเป็นวันที่ 5 พฤษภาคมปี 2567 ซึ่งในเงื่อนไขก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งไม่น้อยกว่า 30% พันธุ์ต่อมาครับพันธุ์พวงมณี พวงมณีนั้นก็ได้กำหนดเช่นเดียวกับชะนีนะครับก็คือวันเก็บเกี่ยวที่ไม่ต้องผ่านการตรวจก็คือวันที่ 5 พฤษภาคมปี 2567 โดยมีเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งไม่น้อยกว่า 30% ส่วนพันธุ์หลักพันธุ์เศรษฐกิจของเราก็คือพันธุ์หมอนทองจังหวัดจันทบุรีได้กำหนดไว้ว่าการเก็บเกี่ยวโดยไม่ต้องผ่านการตรวจก็คือวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไป โดยมีเงื่อนไขว่า จะต้องมีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งที่ 32% ประเด็นคำถามต่อมาก็คือว่าถ้าทุเรียนเราเนี่ยมันดอกบานก่อนเก็บเกี่ยวก่อนเราจะทำอย่างไรเรื่องนี้ก็ เป็นคำตอบว่าเราก็จะต้องนำตัวอย่างไปขอตรวจนะครับตามหน่วยงานหรือจุดต่างๆซึ่งก็จะได้แจ้งต่อไปแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีที่เกษตรอำเภอนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลและก็สถาบันการศึกษาอย่างเช่นทางลำไพพันนีหรือ วิทยาเขตหรือเทคโนโลยีเกษตรบุรพาตะวันออกหรือในสถานที่ที่ทางราชการครับโดยเฉพาะอย่างเช่น กรมวิชาการเกษตร ประเด็นนั้นเดี๋ยวเราผมจะแจ้งรายละเอียดในแต่ละจุดต่อไปเพียงแต่ว่า เราต้องเข้าใจครับว่าถ้าเราจะเก็บเกี่ยวก่อนวันประกาศเราต้องนำตัวอย่างไปตรวจเมื่อผลการตรวจได้แล้วเราก็จะมี การเก็บเกี่ยวได้ ผลของการตรวจก็จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้ผู้ซื้อหรือผู้ตัดเนี่ยเขาจะเข้าไปดำเนินการตัดได้ส่วนตัดแล้วจะเป็นอย่างไรนั้นมันเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับทีนี้เราก็ลองมาดูกันว่า มีพี่น้องเกษตรกรบางท่านถามว่าหมอทุเรียน มันไม่ช้าเกินไปหรือ คือเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราติดตามดูแล้วน่าจะเป็นประกาศจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับอันนี้ถ้าไม่ถูกต้องอย่างไรผมต้องขออภัยเพราะว่า มันจะต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งแต่น่าจะประกาศแล้วจะเร็วจะช้านั้นเราคงไปแก้ไขไม่ได้เพียงแต่ว่า เราลองมานึกทวนตัวเลขกันดูครับผมจะไม่พูดถึงทุเรียนที่ทำสาร เราจะพูดทุเรียนธรรมชาติ ดอกชุดที่1ครับบานวันที่ 25 ธันวาไปจนถึง สิ้นเดือนก็คือประมาณ 5 วัน อันนี้คือชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ครับ ก็เริ่มบานตั้งแต่วันที่ 5 6 7 8 9 10 ของเดือนมกราคม อันนี้คือชุดที่ 2 เป็นชุดธรรมชาติ ชุดที่ 3 ครับ บานวันที่ 15 16 17 18 มกราคม ชุดนี้ชุดใหญ่มากครับ และชุดที่ 4 ก็คือบานวันที่ 28 ถึง 5 กุมภาพันธ์ และขณะนี้คือชุดที่ 5 ที่กำลังจะเริ่มบาน ก็บานกันตั้งแต่วันนี้หรือ2 วันที่ผ่านมาเป็นต้นไปนะครับ อันนี้คือชุดที่ 5 เพราะฉะนั้นถ้าเราลองมาไล่ดูครับ ชุดที่บานวันที่ 25 ธันวา เราตี 25 ธันวาเนี่ย ถ้าเรานับไป 25 ธันวามกรากุมภามีนาเมษา ก็จะทำการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ปลายเดือนเมษา ซึ่งชุดนี้ถ้าท่านจะเก็บเกี่ยว ท่านต้องส่งตัวอย่างไปตรวจนะครับ ไม่เช่นนั้นก็มีความผิด <laughs> ตามประกาศของจังหวัดจันทบุรี ถ้าถามว่าแล้วชุดใหญ่ที่สุด ชุดใหญ่ที่สุดที่ผมเองนั้นได้มีการติดตามข่าวสารก็จะเป็นวันที่ 15 16 17 18 19 เดือนมกราคม ถ้าเราลองนับดูครับ 15 มกรา กุมภามีนาเมษาก็เป็น 15 พฤษภา ก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละครับ ที่เขาเอามาเป็นตัวตั้ง ซึ่งจริงๆแล้วก่อนชุด 15 มกราเนี่ยมันมีบานอีก 2 ชุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็บานหลังนี้อีก 2 ชุดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เนี่ยเป็นมาตรการในการป้องกันเกี่ยวกับทุเรียนอ่อน แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวครับ พี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับว่า ตั้งแต่ปลายธันวามาจนถึงต้นกุมภาเนี่ยเรามีทุเรียนถึง 5 รุ่น อยู่ในแปลงเดียวกัน อยู่ในพื้นที่เดียวกัน โอกาสของการผิดพลาดในการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันปริมาณผลผลิตที่น้อย กับการแข่งขันทางการตลาดค่อนข้างจะมาก มันก็จะกลายเป็นปัญหา ขึ้นมาในด้านของคุณภาพ เพราะฉะนั้นในแนวทางหนึ่งครับที่เราชาวสวนจะทำกันได้ ก็คือความรู้ความเข้าใจและเทคนิคการจัดการ สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะฝากไว้ประการแรกก็คือลักษณะของสีเชือก สีเชือกจะเป็นตัวบ่งบอกในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไป อย่างนี้ ก็พอทำได้ในระดับหนึ่ง ในส่วนที่สอง ก็คล้องยางหนังสติ๊กนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในแต่ละสี คือความผิดพลาดเนี่ยมันตอนนี้เราเห็นชัดเจน ว่าความแตกต่างในแต่ละรุ่น แต่พอไปถึงช่วงเก็บเกี่ยวมันมองไม่ออกครับ เพราะนั้นก็ฝากไว้เป็นประเด็นเรื่องหนึ่งส่วนได้เทคนิคการจัดการเมื่อวานนี้เราก็ได้ให้มุมมองตรงนี้แล้วนะครับว่า เรานั้นควรจะดำเนินการ จัดการอย่างไรตามแผนการผลิตแล้วก็แผนการตลาด สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกท่านสวัสดีครับ